สวัสดีค่ะ โอเค ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ยังไม่มีใครมาแต่ว่าเราก็พูดไปได้เรื่อยๆนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวน้องๆที่เข้ามาใหม่ให้ดูย้อนหลังในวิดีโอที่อัดไว้แล้วนะคะ ยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนนะคะ น้องๆทุกคนและว่าแล้วก็พี่ๆทุกคนที่ร่วมสังเกตการณ์ในคลาสนี้นะคะ คลาสนี้จะเป็นคลาสใหม่ซึ่งเราจะเน้นในส่วนของน้องๆนะคะ ตั้งแต่สี่ขวบขึ้นไปนะคะ ซึ่งในคลาสนี้เนี่ยเราก็จะมีกิจกรรมหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการทำขนม การทำอาหาร หรือว่าเดี๋ยวจะมีการปลูกต้นไม้ หรือจะมีการทดลองวิทยาศาสตร์ หรือว่าความสามารถทางด้านภาษาหลายๆอย่างก็จะมีสลับสลับกันไปนะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องของ Talent Club นะคะ โอเค สวัสดีครับ Khun Prem Khun Prem สวัสดีครับทุกคนครับ หืม โอเค นะคะ ซึ่งในคลาสนี้เนี่ยน้องๆได้ลงทะเบียนกันไว้แล้ว ให้ใช้หมายเลขนั้นนะคะ ให้ใช้หมายเลขนั้นเป็นหมายเลขประจำตัวได้เลยนะคะ พรุ่งนี้คืนนี้เดี๋ยวเชฟนะคะจะปล่อยภารกิจแรก ภารกิจแรกเป็นอะไรจำได้ไหมคะ แพนเลยนะ
อะไร
ภารกิจแรกทำอะไรนะ จำได้ไหม
พิซซ่า
ไม่ใช่พิซซ่า แพนเลยนะ แพน
เค้ก
แพนเค้กนะคะ ภารกิจแรกของเรานะคะ เราจะทำแพนเค้กซึ่ง ได้มีแจ้งวัตถุดิบไปล่วงหน้าแล้วนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ไม่รีบวัตถุดิบหาไม่ยาก ตัวนี้จะเป็นตัวที่นักเรียนทำอ่านักน้องทุกคนทำได้ง่ายนะคะ ใน Be My Chef ซีซั่นแรกเราจะเน้นไปยังการทำอาหารทำขนมอย่างเดียว ดังนั้นมันก็จะเป็นเรื่องของเป็นเชฟไป แต่ในรอบนี้เราจะใช้คำว่า Talent Club มันก็จะรวมในเรื่องของความสามารถหลาย ๆ อย่างนะคะ มีคนกด love รัว ๆ เลยนะคะ <laughs> โอเค เราก็จะรวมในความสามารถของน้อง ๆ หลาย ๆ อย่าง ไม่ใช่จำกัดแค่ในเรื่องของอาหารในการทำขนมนะคะ ก็จะมีหลาย ๆ อย่างให้เป็นองค์รวมกันเรื่อย ๆ ในซีซั่นแรกนะคะ ในซีซั่นแรกซีซั่นแรกมีน้องลงทะเบียนมาแล้วประมาณ ห้าสิบ กว่าคนเราเริ่มต้นได้แล้วนะคะ ภารกิจแรกเราจะเริ่มกันที่แพนเค้กนะคะแพนเค้ก นะเดี๋ยวเชฟจะปล่อยคลิปวันนี้นะคะ เชฟจะปล่อยคลิปแพนเค้กวันนี้นะคะ ซึ่งน้องๆจะทำเอาตามความสะดวกค่ะนะคะ แต่ในแต่ละซีซั่นในแต่ละธีมเชฟจะให้ทั้งหมดสิบภารกิจ ซึ่งจะปล่อยไปเกือบทุกอาทิตย์นะอาทิตย์หนึ่งปล่อย สองอาทิตย์หนึ่งปล่อยแล้วแต่แล้วแต่ภารกิจว่าแต่ละอันยากง่ายต่างกัน อันนี้เราจะเริ่มง่ายๆก่อน เราจะเริ่มจากอันที่ง่ายก่อน เราจะเริ่มจากการทำแพนเค้กก่อนนะคะ ตัวแพนเค้กตัวนี้น้องๆสามารถดูคลิป แล้วทำเองได้เลยนะคะ ดูคลิปแล้วทำเองได้ อันไหนที่ยากให้ผู้ปกครองช่วย ให้คุณพ่อคุณแม่ให้คุณตาคุณยายช่วยนะคะ อาจจะช่วยน้องในการเตรียมในการเตรียมในส่วนของที่เป็นวัตถุดิบไว้ให้น้อง แล้วก็น้องก็ทำเองได้ เป็นขนมที่ง่ายแล้วก็มีประโยชน์ ในส่วนของการทำแพนเค้กมันจะมีส่วนหลักก็คือตัวแพนเค้กถูกไหมคะ ซึ่งตัวนี้ค่ะนะคะ ในการสร้างสีผสมอาหารเนี่ยสีสันต่างๆ เชฟอยากให้คุณพ่อคุณแม่แนะนำให้น้องใช้วัตถุดิบธรรมชาติมากันมาให้ทำให้เกิดสี เช่น สีเขียวเราอาจจะได้จากใบเตยนะคะ ใช้ใบเตยมาตำตำตำกับน้ำคั้นกับน้ำได้สีเขียวไปผสมกับแพนเค้ก สีฟ้า สีน้ำเงิน เราอาจจะได้จากดอกอัญชัน บีบมะนาวลงไปหน่อย น้องจะได้สีม่วงนะคะ สีแดงน้องจะได้จากอะไร สีเหลืองน้องจะได้จากอะไร พี่ เชฟนะคะเชฟเนี่ยอยากให้น้องๆได้รู้จักการนำเอาวัตถุดิบธรรมชาติมาสร้างสีนะคะ ในการทำแพนเค้กรอบนี้เราจะมีการใช้สีธรรมชาติมาด้วย ซึ่งของ Khun Prem จะใช้สีเขียวจากเคล แล้วก็สีฟ้าสีน้ำเงินจากดอกอัญชันนะคะ เอามาผสมน้ำบี้บี้บี้น้ำแล้วก็ได้เป็นสี แล้วก็ไปผสมในแพนเค้กที่เราได้ทำไว้แล้ว หลังจากนั้นก็วาดรูปตามใจชอบนะคะ ลงในกระทะนะคะ โจทย์ข้อแรกฟังให้ดีนะคะ หลังจากดูคลิปแล้วนะคะ หลังจากดูคลิปแล้วน้องๆจะต้องทำแพนเค้ก ข้อแรกนะคะ โดยให้เลือกใช้สีจากธรรมชาติตามที่น้องๆหาได้และน้องๆชอบ แค่ไหนก็ได้ค่ะ แค่ไหนแค่นั้นจะใช้ผัก ผักมันมีสีเขียว สีแดง สีเหลือง สีส้มอยู่แล้ว นักเรียนสามารถเลือกใช้ผักที่ชื่นชอบ เพื่อให้ได้สีที่ชื่นชอบนะคะ แล้วนำมาวาดรูปให้เป็นรูปที่เราต้องการ เช่นในคลิป Khun Prem จะวาดผีเสื้อ Khun Prem จะให้คุณแม่วาดผีเสื้อให้นะคะ ก็แล้วแต่มันก็จะเป็นกิจกรรมในบ้าน ซึ่งเราสามารถทำกันได้ กระทะมันร้อนนะคะ บางอย่างร้อนคุณแม่คุณพ่อคุณแม่อาจจะช่วยน้อง แต่ในเรื่องของการผสม batter มัน มันจะง่ายกว่านะคะ ให้น้องทำใช้ผงผักได้ค่ะนะคะ ถ้าไม่มีนะพี่แม่คุณแม่สามารถใช้ผงผักได้ จะใช้ผงมันม่วงก็ได้ ผงอะไรก็ได้ แต่อยากให้น้องๆได้เรียนรู้กับเรื่องธรรมชาติ สิ่งที่เรียนรู้มาจากอันนี้นะคะ เดี๋ยวเชฟจะมาสรุปให้ในเรื่องของการทำงานในตอนที่เราสรุปภารกิจว่าน้องๆได้อะไรจากการเรียนรู้ครั้งนี้บ้างนะคะ แต่อย่างแรกคือมื้ออาหารมื้อว่างมื้อเช้าแพนเค้กเป็นมื้อที่สำคัญ มื้อเช้าเป็นมื้อที่สำคัญและแพนเค้กเป็นหนึ่งในหนึ่งในมื้อเช้าที่สามารถทำให้น้องได้ทั้งสารอาหาร ไม่ว่าจะเป็นอะไรคะคาร์โบไฮเดรตเราได้จากแป้ง นะคะ ถูกไหมคะ น้ำตาลน้ำผึ้งต่างๆ อันนี้คือคาร์โบไฮเดรตนะคะ มีมีอะไรอีกคะ ไขมันมีโปรตีนจากไข่ถูกไหมคะมีโปรตีนจากนมนะแล้วก็มีไขมันจากเนยมีไขมันจากเนยมีไขมันจากวิปครีมต่างๆพวกนี้เราจะได้อาหารหลักที่พร้อมในการในการที่ในการที่ทำให้เราได้มื้อเช้าน้องๆจะเรียนรู้เรื่องสารอาหารนะคะและเรียนรู้ว่าการนำพืชผักธรรมชาติมาใช้สามารถได้วิตามินและเกลือแร่และที่สำคัญนักเรียนสามารถเรียนรู้ได้ว่าการนำพืชผักมาใช้เราสามารถนำมาสร้างสีสันให้ด้วยอะไรได้บ้างนะคะอะไรบ้างสีสันอะไรบ้างนะนี่คือเรียนรู้เรื่องสารอาหาร สอง เรียนรู้เรื่องการใช้สีธรรมชาติและความมหัศจรรย์ของสีธรรมชาติบางอย่างที่นักเรียนจะได้เรียนรู้ที่บ้านก็คือบางอย่างเมื่อนำมาผสมกันแล้วมันจะเปลี่ยนไปเป็นสีอะไรเช่นการนำดอกอัญชันมาผสมกับน้ำมะนาวนิดนึงจะเห็นค่าว่ามันจะเปลี่ยนเป็นสีม่วงนะคะอันนี้สำหรับเด็กก็อาจจะแบบสนุกสนานก็ลองให้น้องทำดูจริงๆแล้วถ้าเป็นไปได้อยากให้เขาลองใช้พืชผักมาทำให้เกิดสีแล้วก็ทำให้มันเกิดงานขึ้นมาอันนี้เขาก็จะได้เรียนรู้มากขึ้นแต่ถ้าสมมุติเราไม่สะดวกคุณพ่อคุณแม่คุณแม่ที่ทำขนมอยู่แล้วก็จะมีพวกผงผักธรรมชาติใช้ได้เหมือนกันค่ะนะคะแต่เราอาจจะต้องบอกน้องว่าพืชสีเขียวตัวนี้เราได้มาจากเคลนะลูกสีเขียวตัวนี้เราได้มาจาก ใบเตยซึ่งไม่ใช่แค่สีเราจะได้ความพิเศษจากพืชผักคือเราจะได้กลิ่นด้วยนะคะอยากให้ใช้สีธรรมชาติเพราะว่าจะเป็นประโยชน์กับเขามากกว่านะคะหลังจากนั้นเมื่อผสมกันแล้วเป็นวิชาศิลปะแล้วค่ะสหวิชาของเราในรอบนี้เราจะมาสร้างสรรค์งานศิลปะกันนะคะก็วาดรูปตามชอบนะคะโจทย์มีแค่นี้ค่ะนะคะแต่ในการส่งการบ้านนำเสนอ ในการส่งการบ้านนำเสนอคุณแม่คุณพ่อนะคะหรือผู้ปกครองเชฟอยากให้น้องสร้างสรรค์การนำเสนอผลงานเป็นวิดีโอด้วยนะคะเป็นวิดีโอด้วยอิสระเลยค่ะอยากให้เขาได้ฝึกพูดหน้ากล้องนะคะอยากให้เขาได้ฝึกพูดหน้ากล้องจะนำเสนออะไรก็ได้ว่าวันนี้เขาทำอะไรว่าวันนี้เขาทำอะไรคุณแม่ให้น้อง ออกแบบได้เลยค่ะว่าวันนี้เราจะนำเสนอแพนเค้กยังไงให้มันดูน่าสนใจนะคะอาจจะนำเสนอตั้งแต่การผสมการเลือกวัตถุดิบวันนี้หนูเลือกใบเตยมาเพราะว่าใบเตยอยู่หลังบ้านใบเตยให้สีเขียวนำเสนอได้เลยค่ะแล้ววันนี้หนูอยากวาดรูปดอกไม้เพราะหนูชอบดอกไม้แล้วแต่เลยน้องจะนำเสนอเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้วัตถุประสงค์คืออยากให้น้องกล้าที่จะพูด กล้าที่จะนำเสนอและกล้าที่จะคิดว่าเราจะทำอะไรภารกิจอันนี้ง่ายๆค่ะนะคะเพื่ออุ่นเครื่องก่อนนะคะเพื่ออุ่นเครื่องก่อนเดี๋ยวที่พูดไปเดี๋ยวจะมีวิดีโอไว้ให้นะคะเผื่อใครเข้ามาดูทีหลังแล้วดูย้อนหลังได้ทวนนะคะภารกิจแรกคือแพนเค้ก สีผสมอาหารที่มาจากธรรมชาติ วาดรูปที่ทำจากแพนเค้กและนำเสนอด้วยวิดีโอหรือรูปด้วยวิดีโอนะคะ และรูปภาพก็แล้วแต่ในการนำเสนอส่งการบ้านเชฟให้อิสระน้องๆในการคิดอย่างเต็มที่เลยค่ะนะคะ อยากให้น้องได้คิด อยากให้น้องได้มีส่วนร่วมว่าน้องอยากทำอะไรนะคะ ให้เขาทำเองได้ตามอิสระนะคะ และหลังจากนั้นนะคะในแต่ละซีซั่นในแต่ละงานนะคะ เราก็จะมาดูว่าใครได้เป็น Star of the Week นะคะ ในซีซั่นของเราเราจะมี Star รางวัล Star of the Week นะคะ โดยดูงานที่โดดเด่นดูความตั้งใจ เชฟจะดูจากงานของน้องเป็นหลักนะคะ ดูจากงานเป็นหลักว่าใครจะเป็น Star of the Week และจบ สิบ ภารกิจในหนึ่งซีซั่นในหนึ่งธีมของเรานะคะ ก็จะมี Certificate ให้เป็นออนไลน์ Certificate ให้ ดังนั้นเชฟอยากให้น้องได้ร่วมกิจกรรมนะคะ ในช่วงที่เราใช้เวลาส่วนใหญ่ของเราน้องๆอยู่บ้านนะคะ มีกิจกรรมต่างๆ ก็จะทำให้น้องไม่เบื่อนะคะ อันนี้ก็เป็นภารกิจแรก ซึ่งเชฟจะปล่อยคลิปวันนี้นะคะ คุณแม่ให้น้องดู และพยายามให้น้องโจทย์ คือให้น้องดูเอง ให้น้องดูเอง ให้น้องดูเองนะคะ ย้ำนะคะ ให้น้องดูเองและให้น้องเขาทำเองนะเราเป็นเพียงผู้ช่วยผู้ดู เพราะว่าจริงๆแล้วลูกเรามีศักยภาพเพียงพอที่จะทำงานค่ะ Khun Prem โอเคนะคะ สวัสดีครับ love มีนะคะ เหมือนจริงๆแล้วเนี่ยเราเห็นเขาตัวเล็กๆ เราไม่คิดว่าเราเขาจะทำอะไรได้ แต่หากเราเปิดโอกาสให้เขาทำ เขามี talent อยู่ในตัวเอง เขามี gift อยู่ในตัวเอง ซึ่งหากเราเปิดให้เขา shine ออกมา ให้เขาโชว์ออกมาในเรื่องของศักยภาพเขา ลูกเราทำได้นะคะ ดังนั้นให้เขาดูเอง ให้เขาคิดเอง คุณแม่เพียงอยู่เป็นผู้ช่วยห่างๆ และช่วยในเรื่องของการหาวัตถุดิบอุปกรณ์ และช่วยในเรื่องของของร้อน นั่นก็คือเรื่องของเตากระทะนะคะ และก็ช่วยในเรื่องของการถ่ายวิดีโอ นอกนั้นขอให้น้องๆได้เปิดอิสระทางความคิดในการคิดเองทั้งหมดนะคะ โอเค และอย่าลืมค่ะนะคะ ภารกิจแรกของเรานะคะ เชฟจะมีเวลาให้ มีเวลาให้ประมาณสองอาทิตย์นะคะ มีเวลาเวลาให้สองอาทิตย์ คือจริงๆแล้วระหว่างสิบภารกิจเนี่ยนะคะ สิบภารกิจที่เรากำลังจะทำเนี่ยนะคะ ไม่จำเป็นต้อง ไม่จำเป็นต้องเสร็จ ไม่เอาค่ะลูกแป๊บนึงค่ะลูกมามาพูดอยู่นะคะ สมมุติเชฟให้เวลาไว้สิบอาทิตย์ในสิบภารกิจนะคะ ไม่จำเป็นต้องทำตามหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าก็ได้ แล้วแต่สะดวก อาทิตย์นี้ไม่สะดวกจะไปทำซ้อนกันสองอาทิตย์ก็ได้ คือภายในสิบอาทิตย์ สมมุติเราบอกภายในสิบอาทิตย์สิบภารกิจนะคะ เราเก็บให้ครบ จะทำอะไรเมื่อไหร่ก็ได้แล้วแต่น้องๆสะดวกแล้วแต่น้องๆวางแผนเลย แต่คนที่ครบจบทุกภารกิจจะมี certificate ออนไลน์ให้ทุกคนนะคะ และมีของที่ระลึกจากสปอนเซอร์ให้มีสปอนเซอร์ใจดีนะคะ มีสปอนเซอร์ใจดีมาให้มาให้ของขวัญมาร่วมให้ของขวัญเป็นกำลังใจกับน้องๆด้วยนะคะ โอเคนะ Khun Prem อยากพูดพูดอะไรไหมคะฮะ
แค่ช่วย
<laughs> นะคะ ในภารกิจแรก เดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยนะคะ คิดว่าน้องๆพร้อมกันแล้ว เราจะดูคลิปเชฟจะมีคลิปของ Khun Prem ส่งให้นะคะ ซึ่งเราจะโพสต์ไว้ในนี้ คลิปนี้ไม่ยากค่ะนะคะทำอย่างด้วยความสนุกและอย่าลืมค่ะ คิดดูว่าเราจะนำเสนออย่างไรให้น่าสนใจนะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวเจอกันวันนี้ค่ะ เชฟจะปล่อยคลิปเลย ยินดีต้อนรับทุกท่านอีกครั้งนะคะ ท่านที่เข้ามาไม่ทันก็ดูคลิปย้อนหลังได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายลูก สวัสดีครับ <laughs>